ช่วงสุดท้ายนี้นะคะให้คุณผู้ชมมาติดตามตัวเลขสถิติที่ออกมาจากทางฝั่งของจีนนะคะเปิดเผยว่าตัวของจำนวนผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตนี่มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นค่ะมาอยู่ที่กว่า เจ็ดร้อย ล้านคนแล้วนะคะเรื่องนี้ก็น่าติดตามต่อไปนะคะว่าหลังจากนี้จะสามารถผลักดันให้มีจำนวนของผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องได้หรือเปล่าค่ะ จำนวนผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตของจีนตอนนี้มาอยู่ที่ เจ็ดร้อย ล้านคนแล้วนะคะหลังจากที่รัฐบาลพยายามที่จะผลักดันให้การใช้อินเทอร์เน็ตมาเป็นตัวกระตุ้นการเติบโตใหม่ค่ะ ศูนย์ข้อมูลเครือข่ายอินเทอร์เน็ตจีนเปิดเผยค่ะว่าจีนมีผู้ใช้งาน เจ็ดร้อยสิบ ล้านรายแล้วนับเฉพาะผู้ที่เข้าถึงอินเทอร์เน็ตนี่ก็อย่างน้อยหนึ่งครั้งใน หก เดือนล่าสุดนะคะขณะที่จำนวนผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตในเดือนมิถุนายนเพิ่มขึ้น สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากสิ้นเดือนธันวาคมปีที่แล้วและ เก้าสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตนี่ใช้งานผ่านโทรศัพท์มือถือค่ะ หากเทียบกับสหรัฐแล้วนะคะคุณผู้ชมพบว่าจีนนี่มีจำนวนผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตมากกว่าพลเมืองของสหรัฐที่มีอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบสี่ ล้านคนถึง สอง เท่าตัวและจำนวนผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตนี่ก็ยังมีสัดส่วนมากกว่าครึ่งหนึ่งของประชาชนทั้งประเทศจีนที่มีอยู่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ คนด้วยค่ะแต่จำนวนผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตที่อยู่ในชนบทนี่นับว่ายังต่ำอยู่นะคะคือน้อยกว่า หนึ่งในสาม ของจำนวนผู้ใช้อินเทอร์เน็ตทั้งประเทศเพราะว่าคนในชนบทส่วนใหญ่ใช้คอมพิวเตอร์หรืออินเทอร์เน็ตไม่เป็นหรือบางคนก็ไม่สนใจด้วยซ้ำไปก็ต้องแก้ไขกันต่อไปนะคะเพราะว่าทุกวันนี้จีนกำลังพยายามผลักดันการใช้งานอินเทอร์เน็ตให้ควบคู่ไปกับโครงการที่มุ่งขยายการใช้เทคโนโลยีออนไลน์ในอุตสาหกรรมส่วนหนึ่งในความพยายามพัฒนาประเทศให้ทันสมัยขึ้นละค่ะขณะที่ธุรกิจอีคอมเมิร์ซตอนนี้ก็ก้าวขึ้นมาเป็นส่วนสำคัญในการเปลี่ยนรูปแบบเศรษฐกิจแล้วให้หันไปพึ่งพาความต้องการของผู้บริโภคเป็นตัวผลักดันการเติบโตให้มากขึ้น